ร้องมันเสียงแน่นครับลำโพงคาราโอเกะอัจฉริยะครับ TUOPU SUPER KARAOKE กับจอสัมผัสใหญ่ระบบ Android โหลดแอปร้องเพลงได้เลยนะครับ ไมค์คู่ไร้สายเบสแน่น ไฟเท่นะครับ และเล่นได้นาน 5-6 ชั่วโมง พกไปปาร์ตี้ก็ได้ใช้ในบ้านก็ดี เสียงกระหึ่มรอบทิศ ของมันต้องมีครับสำหรับสายร้องเพลงตัวจริงครับ แน่นอนครับที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือลำโพงคาราโอเกะเตาปูนะครับ Super Karaoke Speaker นะครับที่ท่านจะต้องมีไว้สำหรับความบันเทิงที่บ้านนะครับ เสียงดีจอใหญ่มาครบนะครับลำโพงคาราโอเกะเตาปูนะครับ Super Karaoke Speaker ระบบ Android นะครับที่จะเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นเวทีส่วนตัวของคุณนะครับ ใครชอบร้องเพลงห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เตาปูซูเปอร์คาราโอเกะครับลำโพงคาราโอเกะอัจฉริยะ มาพร้อมกับจอสัมผัสขนาดใหญ่ครับ คมชัดระดับ HD นะครับ 1280 คูณ 800 พิกเซลนะครับ ระบบ Android โหลดแอป YouTube TikTok นะครับคาราโอเกะออนไลน์ได้ทันทีนะครับลำโพงซับวูเฟอร์ 8 ตัวนะครับ เสียงเบสแน่น เสียงกลางนุ่ม เสียงแหลมใสนะครับ ครบทุกมิติครับ ไมค์ไร้สาย 2 ตัวนะครับ ร้องได้พร้อมกันไม่มีสะดุดครับ แบตเตอรี่ 8,000 mAh ใช้งานได้นานถึง 5-6 ชั่วโมงต่อการชาร์จ เชื่อมต่อครบทับทั้งบลูทูธ 5.2 นะครับ HDMI AUX USB TF Card แล้วก็ Wi-Fi ครับท่าน ลูกเล่นเพียบ เอฟเฟกต์แสงสุดเท่นะครับ ระบบเสียง 360 องศา Crossover ทางปรับเสียงได้ตามใจนะครับ รองรับมือถือดูจอพร้อมกันนะครับ stream แบบ real time หรือไลฟ์สดได้ใช้งานง่ายนะครับพกพาสะดวกพร้อมลุยทุกพื้นที่ครับ เหมาะทั้งใช้ในบ้านออกงานนอกสถานที่หรือจะกลางปาร์ตี้ก็เอาอยู่นะครับ รับประกันสินค้า 12 เดือนเต็มนะครับ ฟรีไมโครโฟนไร้สาย 2 ตัวนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ในตัวนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว